สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน Music Support ร้านที่ท่านสามารถซื้อสินค้าเครื่องดนตรีได้ ผ่อนโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตสินค้ารับประกันเปลี่ยนและคืนได้ภายใน สามสิบ วันนะครับ วันนี้เรากำลังจะทดสอบแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่เห็นในจอนี้ นะครับ เป็น แบรนด์ Peavey นะครับ รุ่นคือ Envoy หนึ่งหนึ่งศูนย์ มันเป็นแอมป์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ น่าสนใจมากอตอนนี้ในหน้าจอนี้เนี่ย ทางรูซ้ายรูนี้ครับ ผมเสียบไปที่รู low มันมีสองรูมี high กับ low นะฮะ รู high มันดังมาก เลยต้องมา ใช้รู low นะครับ แล้วก็ อธิบายตรงการใช้งาน สิ่งที่มันจะมีให้ใช้ได้ตรงนี้เนี่ย ภาคนี้เป็นภาค clean นะครับ ในภาค clean เนี่ยยังมี selector ให้เลือก สาม แบบข้างล่างสุดตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ข้างล่างนี้เป็น modern แล้วขึ้นมาตรงกลางตรงนี้เป็นคลาสสิก แล้วก็ตรงนี้เป็นวินเทจ นะครับ ซึ่งแต่ละ selector ก็จะมี character เสียงที่แตกต่างกัน แล้วก็มา part ที่เป็นเสียง drive นะครับ part นี้เสียง drive แล้วก็ part สุดท้าย part master ก็คือมี reverb กับ boost ที่จะเพิ่มความดังอีก สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ เป็นเทคโนโลยี Transtube Bandit นะครับ คือเขาจำลองเสียงแอม solid state แบบนี้ให้มีเสียงเหมือนกับแอมหลอด ตอนแรกฟังดูก็จริงๆ โดยส่วนตัวเนี่ยผมผมเชื่อว่าแอมหลอดยังไงก็ดีกว่า นะครับ แต่พอมา มามาเจอเจ้าแอมตัวนี้เนี่ยมันเซอร์ไพรส์อ่ะรู้สึกเซอร์ไพรส์โอเค เราจะลองไปเรียนรู้ประสบการณ์พร้อมกันกับการฟังไปด้วยกันนะครับ จะฟังไปด้วยกันเริ่มต้นที่ เสียง clean ที่ ตรงนี้ ค่อยๆไปนะครับอ่าตอนนี้อยู่ที่ modern นะครับสากก็จะได้ประมาณขนาดนี้ อันนี้เปล่าๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยรีวง reverb ไม่เปิดแห้ง แล้วก็อันนี้ต่อตรงจากกีตาร์เข้าแอมเลยนะครับ เอาไปฟังเสียงคลาสสิกครับ เสียงคลาสสิก อันนี้จะเบานิดหนึ่ง มันจะเบาลงกว่า modern นิด นะครับ ต่อไปเป็น วินเทจครับ วินเทจ นะครับก็มีความต่างกันเยอะทีเดียวเหมือนกัน เลเวลก็จะได้ยินนะครับว่าตัว modern เนี่ยจะดังสุดแต่ว่าตรงนี้เขามี boost ถ้าเราถ้ามาที่วินเทจวินเทจผมจะ boost ตัวนี้ขึ้นมาช่วยนิดนึง ให้ได้ยินเสียง แล้วก็กลับไปที่คลาสสิกนิดนึงครับ น่าสนใจใช่ไหมครับโอเคเราจะไปลองฟัง part เสียงแตกดูบ้างนะครับอันนี้กลับไปไว้ modern อ่าตรงนี้ฮะตรงนี้มี ในเสียงแตกนี้ก็มีอีกสามแบบนะครับเอามาเสียงแตกก่อนเริ่มต้นที่เป็นแบบอ่า modern ก่อน modern นะครับ ต่อมาเป็นแบบโอ้ no ผมพูดผิด ข้างล่างเป็น high gain นะครับข้างล่างเป็น high gain อันตรงนี้อ่ะ selector กลางเนี่ยคือเป็น modern ครับ แล้วก็ไปเป็นวินเทจครับ อันนี้เป็นกีตาร์ทรง Strat ได้เสียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกีตาร์นะครับใช้เป็นทรง single cut ดูบ้างนะครับแป๊บหนึ่งครับ ครับเรามาฟังเสียง clean ของ กีตาร์ที่เป็นทรง แอล พี ดูบ้างนะครับตัวนี้เป็น Peavey เอส ซี ทู ครับลองฟังเสียง clean ครับ อันนี้เป็น modern นะครับฟังแบบคลาสสิกครับ แล้วก็แบบวินเทจครับ ข้ามไปฟังเสียงแตกเลยนะครับ ที่เป็น high gain ก่อนครับ นะครับมาเป็นแบบ modern ครับ แล้วก็เป็นวินเทจครับ ฟัง reverb กันสักนิดนึงครับ มี reverb เข้ามาเปิด reverb สักเที่ยงครับ ก็เป็นแอมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็ขนาดคือ สี่สิบ วัตต์นะครับ ดอกเนี่ยเป็นของ Blue Marvel ขนาด สิบ นิ้ว แต่ว่าตอบสนองได้ดีจริงๆนะครับ นี่คือ Peavey Envoy หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ